บัดนี้เพิ่นก็ถามอยู่ว่าไปพุ้นได้เงินเดือนหลายปานใด ป้าเดือนก็บอกตามตรงว่าป้าเดือนได้เท่าใด ป้าเดือนก็บอกเพิ่น เพิ่นก็เลยให้ แต่ให้บ่ถึงทางพุ้น ให้บ่ถึงทางพุ้น ป้าเดือนก็เลยว่า เออ มันอยู่ใกล้บ้านเจ้าของก็เลยเฮ็ด เลยเทิงว่าเลี้ยงเด็กน้อยมาตั้งแต่แบเบาะจนว่าเขาใหญ่เป็นสาว ป้าเดือนก็เลยมาอยู่นำเขาเท่าคุมื้อนี้พี่น้อง จากบ่เคยเป็นหนี้ก็ได้เป็นหนี้คุมื้อนี้ ป้าเดือนก็เลยเป็นหนี้เขา เลยเป็นหนี้เขาเจ้าเลยบัดนี้ แต่ก่อนนี้ป้าเดือนหาเงินได้อะมีแต่เก็บกับเก็บ สมัยแต่กี้พ่อป้าเดือนยังมีชีวิตอยู่เนาะ แต่กี้พ่อป้าเดือนก็เลี้ยงหลานคือกัน เลี้ยงหลานน้อย ป้าเดือนก็ส่งเงินให้กินให้ใช้เอา บัดนี้บ่มีคนเลี้ยงให้ติ แม่ป้าเดือนก็เฒ่าแล้ว พ่อป้าเดือนก็ตายแล้ว บัดหลานน้อยเกิดมาใหม่อีกก็เลยต้องจ้างเขาเลี้ยง ป้าเดือนก็เลยมาหาเงิน หางานทำจั่งซี้ล่ะ เลี้ยงเขาเจ้า เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน อ้ายทองจันทร์มารับฟัง กินยาหลายหลายเว้าลิ้นแข็งแข็งพี่น้องเอ้ย เป็นเว้าตะกุกตะกักจั่งใดป้าเดือน กินยาหลายหลายลิ้นแข็ง เพลงไพเราะให้กำลังใจค่ะ เว้าบ่ลื่นไหล กินยาหลายหลายลิ้นแข็งพี่น้อง บ่ใช่ดีเด้อยา มันทำลายประสาทเจ้าของ เพราะว่าป้าเดือนกินยาหลายอย่างเนาะ กินยาแก้หอบหืด กินยาแก้แพ้แก้คัน กินยาแก้ปวดกระดูก แล้วก็กินยาลดไขมัน โอ้ย กินยาหลายยาหลาย เว้าลางเทื่อก็ลิ้นแข็ง ลางเทื่อสิเว้าก็คิดบ่ออก มียาตัวหนึ่ง มันสิเป็นนั่นปอกสีเหลืองกับสีเขียวน่ะ เห็นนั่น เขาว่ามันมีอิหยังเนาะ มันมีอิหยังเนาะ ลูกป้าเดือนเว้าอยู่มื้อวานนี่ อิหยังเนาะ ฝิ่นเนอะ มันมีฝิ่น มันมีฝิ่นอยู่นำอะนะ มันเป็นยาปอกสีเหลืองสีเขียวแบบนี้แหมพี่น้อง เดี๋ยวป้าเดือนสิให้เบิ่งเด้อ แต่ว่าป้าเดือนเซากินแล้วล่ะ หมอเขาก็ให้มาอยู่ หมอเขาก็ให้มาอยู่ แต่ว่าป้าเดือนว่าป้าเดือนเซากินแล้ว ป้าเดือนจำหยังบ่ค่อยได้ เอ้า ยุงตายแล้ว ตัวบักใหญ่ไปทางไหนเนาะ โอ้ย ยุงตัวใหญ่ค่ะ โอ้ย ตัวใหญ่ตียุงก็บ่ตาย ยุงกัดเจ้าของตัวใหญ่หลาย ตีบ่ตายเลยพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่คักใหญ่แน่ โอ้ย ตัวใหญ่แฮง ยุง จำหยังบ่ค่อยได้เลย ก็ได้เซากินนั่นล่ะพี่น้อง ส่งไปให้ลูกเบิ่งว่าลูกอย่ากินเด้อ กินแล้วมัน เขาเอิ้นยาแก้ปวดชนิดที่รุนแรงอะนะ ยาแก้ปวดชนิดที่รุนแรง แต่ว่ากินเข้าไปนั่น เกิดอาการผลข้างเคียงคือหยังติ ฮาก วินหัว อ้วก อาเจียน แต่ว่าเซาปวดนั่นเซาปวดอยู่ แต่ว่ามันแฮ่งเป็นนั่น เป็นจั่งซี้ล่ะ เขาเอิ้นว่าอาการข้างเคียง เอาไว้ไสน้อ อันนี้เนาะ ว่าสิเอามาให้พี่น้องเราเบิ่ง เดี๋ยวหาเจอกันเด้อ ให้พี่น้องเราเบิ่งกัน พี่น้องเราสิได้รู้จักว่าเป็นยาแบบใด